สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ โครงงานการพัฒนาระบบตรวจสอบและยืนยันตัวบุคคล โดยการจดจำใบหน้าผ่านทางกล้องวงจรปิด ด้วยเทคโนโลยีโครงข่ายประสาทเทียม โดยคณะผู้จัดทำจะมีนายยุทธนา ศรีทำบุญ รหัสนักศึกษา หกศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแปด และนายรัชภัทร เพิ่มพูล รหัสนักศึกษา หกศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์แปดสาม โดยจะมีอาจารย์ที่ปรึกษาคือผู้ช่วยศาสตราจารย์อัครินทร์ คุณกิติ ต่อมาจะเป็นที่มาและความสำคัญนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ในสถานการณ์ปัจจุบัน จากการแพร่ระบาดทำให้มีความยากลำบากในการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน เพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดและการติดเชื้อส่งผลให้องค์กรและบุคลากรในองค์กรต่างๆ จำเป็นต้องมีการปรับตัวจากวิธีการยืนยันตัวบุคคลแบบเดิมที่ต้องมีการขานรับรายชื่อ ตอกบัตร ลงลายมือชื่อ สแกนลายนิ้วมือ หรือสแกน คิว อาร์ Code มาเป็นระบบจดจำใบหน้า เพื่อเป็นการป้องกันและลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของเชื้อโรค และยืนยันบุคคลแทนกัน เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการตรวจสอบและยืนยันตัวบุคคลที่ดีมากยิ่งขึ้น ต่อมาจะเป็นวัตถุประสงค์นะครับ หนึ่ง คือเพื่อตรวจสอบและยืนยันตัวบุคคลได้สะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น สอง คือเพื่อแก้ปัญหาข้อจำกัดด้านเวลาในการตรวจสอบและยืนยันตัวบุคคล สาม เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของเชื้อโรค ต่อมาจะเป็นกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ กลุ่มเป้าหมายของเราคือกลุ่มผู้ที่สนใจในการตรวจสอบการเช็คชื่อนักศึกษาหรือการจัดประชุมสัมมนานะครับ ต่อมาจะเป็นเครื่องมือที่เราใช้นะครับ หนึ่ง คือภาษา Python นะครับ สอง จะเป็น Dlib สาม จะเป็น พี เอช พี นะครับ สี่ จะเป็น MariaDB MySQL นะครับ ต่อมาจะเป็นการออกแบบการทำงานระบบ ส่วนที่หนึ่งก็คือเป็นการ registration นะครับ ทำการสมัครเข้าใช้งานและอัปโหลดภาพเข้าสู่ระบบ สอง ก็คือเป็นการ train face นะครับ คือนำภาพที่อัปโหลดได้มาทำการ train โมเดล สาม ก็คือ face detection นะครับ คือทำการตรวจจับใบหน้า สี่ ก็คือ face recognition นะครับ คือทำการตรวจสอบและยืนยันด้วยการจดจำใบหน้า ส่วนที่ห้าก็คือ Web Application ก็คือแสดงผลการตรวจสอบและยืนยันตัวบุคคลนะครับ
ในส่วนของ Use Case Diagram ภาพรวมระบบนะครับ ก่อนอื่นก็จะแบ่งส่วนเป็นผู้ใช้ภายนอก ผู้ใช้ภายนอกนั้นจะสามารถใช้งานได้เพียงส่วน Authentication ก็คือการ Register และการ Login เท่านั้น โดยเมื่อผู้ใช้งานภายนอกทำการ Register แล้วรูปภาพใบหน้าก็จะถูกส่งเข้าไปสู่เซิร์ฟเวอร์และทำการ train ใบหน้าโดยอัตโนมัติ เมื่อผู้ใช้งานภายนอกสมัครเสร็จแล้วก็จะทำการ Login ด้วย Username หรือไม่ก็ Login ด้วยใบหน้า ผ่านกล้องที่ต่อกับอินเทอร์เน็ต เพื่อเรียกใช้ detection model และก็ face recognition model ได้นะครับ จากนั้นเมื่อผู้ใช้งานทำการล็อกอินเสร็จแล้ว ก็จะแบ่งเป็น สอง ส่วนคือส่วนของ Admin และส่วนของ Member ในส่วนของ Admin นั้นจะสามารถสร้างห้องได้ แก้ไขข้อมูลห้องได้ เพิ่มสมาชิกเข้าสู่ห้อง แก้ไขสมาชิกภายในห้อง ตรวจสอบสมาชิกภายในห้องได้ ลบห้องได้ ลบสมาชิก สามารถดูห้องทั้งหมดที่แอดมินสร้างขึ้น และสามารถเช็คดูstatus การเช็คชื่อของสมาชิกภายในห้องได้ ในส่วนของ Member นั้นจะสามารถทำได้เพียงดูห้องทั้งหมดที่มีเป็นสมาชิกอยู่ และสามารถดูstatus ที่ทำการตรวจสอบได้แล้วเท่านั้น นี่คือรูปภาพของ Sequence Diagram ของส่วน Register นะครับ นี่คือ Sequence Diagram Login นะครับ คือ Sequence Diagram ในส่วนของหน้าหลักนะครับ คือ Sequence Diagram ส่วนของการ Create New Room นะครับ คือ Sequence Diagram ของห้องทั้งหมดที่มีอยู่นะครับ นี่คือ Sequence Diagram ในส่วนของการแก้ไขห้องนะครับ คือ Sequence Diagram ในส่วนของการเพิ่มสมาชิกครับ คือ Sequence Diagram ในการแสดงห้องทั้งหมดครับ นี่คือ Sequence Diagram ในส่วนของการเช็คใบหน้านะครับ นี่คือ Sequence Diagram ในส่วนของการลบห้องนะครับ นี่คือ Sequence Diagram ในส่วนของการลบสมาชิก
ต่อมาจะเป็นการออกแบบ Database นะครับ อันนี้จะเป็นแบบจำลองแนวคิด Conceptual Design Model นะครับ อันนี้จะเป็นแบบจำลองเชิงตรรกะนะครับ Logical Design Model นะครับ
ในส่วนของการออกแบบเว็บแอปพลิเคชัน การลงชื่อเข้าใช้ด้วย username password การเชื่อมต่อไปยังหน้า Face ไอ ดี และการเชื่อมต่อไปยังหน้า Register นะครับ นี่คือหน้าลงชื่อเข้าใช้ด้วย Face ไอ ดี นะครับ ในส่วนของหน้าลงชื่อเข้าใช้ด้วย username จะแบ่งออกเป็นจะสามารถเชื่อมไปยัง Create New Room และ Your Room ได้ หน้าสร้างห้องและเพิ่มห้องรวมถึงแก้ไขสมาชิกในห้องนะครับที่เราได้ออกแบบไว้ และนี่คือหน้าทั้งหมดของผู้ใช้งานที่เราออกแบบไว้ หน้าตรวจเช็คสมาชิกของห้องโดยหน้าที่เราออกแบบไว้ครับ
ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการทำ Face Recognition นะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานระบบได้เราต้องทำการฝึกโมเดลก่อนนะครับ โดยระบบจะตอบได้ว่าภาพนั้นเป็นใบหน้าของบุคคลใดในกล้องวงจรปิด เราจะจำเป็นต้องฝึกสอนระบบหรือการใช้โครงข่ายประสาทเทียมขึ้นมานะครับ เพื่อให้ระบบสามารถบอกได้ว่าใบหน้าของบุคคลนั้น ในภาพนั้นเป็นบุคคลใด และสามารถทำการยืนยันตัวตนได้นะครับ ต่อมาจะเป็นการ train โมเดลนะครับ โดยเราจะรับภาพจาก Database นะครับ บนเซิร์ฟเวอร์มาทำการ Auto Train บน Service Background นะครับ โดยสร้างขึ้นจากข้อมูลที่ได้รวบรวมโดยใช้ Pre-train Model ของ Delim นะครับ ซึ่งเป็น Deep Learning ที่ชื่อว่า ResNet โดยสาเหตุที่เราใช้เพราะว่าถูก train จาก Dataset ที่ใหญ่มากนะครับ ถ้า train เองจะต้องใช้เครื่องที่มีสเปคดีพอสมควร ฉะนั้นเราต้องใช้หลักการ Transfer Learning นะครับ เพื่อยืนยันตัวบุคคลนะครับ
ในส่วนของ Demo นะครับ ก่อนอื่นเราก็ทำการพิมพ์ ยู อาร์ แอล ของเว็บเรานะครับ เอช ที ที พี เอส slash room checkin tk นะครับ เข้าไป จากนั้นเราจะมาแสดงในส่วนของแอดมินก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็ทำการสมัครสมาชิกนะครับ กดคลิก here ที่ตรงนี้ จากนั้นก็ทำการกรอก username ทรสันใส่อีเมลเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ใส่ชื่อจริง นามสกุล ชื่อเล่น อายุ ที่อยู่ วันเดือนปีเกิดนะครับ เลือกได้ แล้วก็เลือกอาชีพ เลือกสถานศึกษาหรือสถานที่ทำงานนะครับ จากนั้นก็กรอก password เข้าไป แล้วก็ยืนยัน password จากนั้นก็ทำการอัปโหลดรูปภาพนะครับ อืม ปึ๊บ โหลด หน้าตรง เอียงซ้าย เอียงขวา เงย ก้ม จากนั้นก็ทำการกด submit โดยระบบของเรานะครับ จะเป็นระบบ Auto Train นะครับ นี่ครับ เราจะมีเช็คใน Database ว่าตอนนี้เป็นหน้านี้ train หรือยัง สมัครมาใหม่นี้เป็น is already trained เท่ากับศูนย์อยู่นะครับ คือยังไม่ได้ train แล้วก็จะดูได้นะครับ มันจะเริ่มทำการ train ใหม่ เรา run screen background นะครับ นี่เสร็จแล้ว ลอง refresh database ดู เปลี่ยนเป็นหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้ก็ลองมาล็อกอินด้วยใบหน้าแล้วกันครับ นี่ครับ มาแล้วครับ ทีนี้หน้าหลักของเราก็จะมีสองเมนูนะครับ คือ Create New Room กับ Your Room Create New Room นี่ไว้สำหรับการสร้างห้องนะครับ ใส่ชื่อห้อง Test วันนี้เวลาเริ่ม ก็ขนาดนี้ครับ สิบแปดห้าสาม เวลาสายก็สัก สิบเก้าแล้วกันครับ ส่วนสิ้นสุดก็ ยี่สิบ ทีนี้ก็ลอง กดสร้างห้องนะครับ ปุ๊บ ฝั่งแอดมิน โดยฝั่งแอดมินเนี่ย ก็จะสามารถดูห้องสถานะสมาชิกในห้องตอนนี้มีผมอยู่คนเดียวครับ คือยังไม่มา not arrived yet ทีนี้เราลองมาดู สามารถ edit ได้ ปุ๊บ edit ก็สามารถแก้ไขชื่อห้องได้ ลองเป็น testing แก้เวลา save change เวลาจะแก้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถดูสมาชิกภายในห้องตอนนี้มีผมอยู่คนเดียว แล้วก็สามารถเพิ่มสมาชิกเข้าในห้องได้ ก็เลือก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ Add to room เห็นครับ นี่ครับ ก็จะมาเพิ่มที่ตรงนี้ แล้วก็สามารถลบออกได้นะครับ ลองลบ อุ้ม พี ซี อาร์ พี ปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะหายไปแล้ว แล้วเราลองดู ชื่อก็จะเปลี่ยนเป็น room testing แทนครับ สามารถดู ตอนนี้ยังไม่มีใครยังไม่ได้เช็คชื่อ และในส่วนของการลบห้องนะครับ ก็ทำการกดไปที่ปุ่ม delete ของห้องนั้นๆนะครับ และจากนั้นก็กดยืนยันการลบ จากนั้นห้องก็จะถูกลบไปครับ you doesn't have any room yet ก็คือเรายังไม่มีห้องที่สร้างขึ้นเลยนะครับ ในส่วนของ demo ฝั่ง member นะครับ ก่อนอื่นเราก็พิมพ์ ยู อาร์ แอล ไปที่เว็บของเราเหมือนกันนะครับ เอช ที ที พี เอส slash room checkin tk นะครับ จากนั้นก็ทำการสมัครสมาชิก ใส่ username อีเมล ชื่อจริง นามสกุล ชื่อเล่น อายุ ที่อยู่ วันเดือนปีเกิด สถานศึกษา พาสเวิร์ด แล้วก็อัพรูปนะครับ หน้าตรง เอียง เอียงขวา เงย มุมก้มห้ารูปนะครับ จากนั้นก็กด submit ก็จะเห็นว่า เพิ่มมาแล้วนะครับ แต่ว่าใบหน้ายังไม่ถูกเทรนนะครับ is already trained เท่ากับศูนย์ แล้วก็มาเช็ค ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ นี่ครับ เจอแล้วครับ ทำการเทรน รอสักครู่นะครับ ภาพกำลังเทรน ทีนี้เราก็มาเพิ่ม เราเข้าห้องกันนะครับ ก็พิมพ์อีเมล ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดสาม ตามด้วย password เพื่อเพิ่มตัวเราที่เพิ่มสร้างมาเมื่อครู่นะครับ สร้างห้องมาก่อน วันนี้เวลานี้ปึ๊บ แล้วก็เวลาสิ้นสุด กด create ขึ้นมา ทีนี้ก็ edit ห้อง เพิ่ม เพิ่มตัวเราครับที่หน้าสอง นี่ครับ add to room จากนั้นก็กลับไป ทีนี้ก็จะลองเช็คดูนะครับ ไปหน้า train เสร็จแล้ว นี่ครับ เสร็จแล้ว ก็ล็อกอินด้วยอีเมล ปึ๊บ เราใส่ password นี่ก็มาเช็ค your room นะครับ ฝั่ง Member นี่ครับ จะเห็นว่าเราเป็นสมาชิกจากที่เพิ่มห้องมาเมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับ คือเช็ค ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับ ทีนี้เราก็จะลองในส่วนของการเช็คชื่อนะครับ
โดยในส่วนของการดาวน์โหลดสำหรับการเช็คใบหน้าบน พี ซี นะครับ ก็กดเข้าไปที่ลิงก์นี้ จากนั้นก็ทำการดาวน์โหลดไฟล์ zip นี้นะครับ กดดาวน์โหลด ดาวน์โหลด anyway กดเซฟ จากนั้นก็รอให้ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็ไปดูที่โฟลเดอร์นั้นนะครับ จากนั้นก็ทำการแตกไฟล์ ย้ายไฟล์ไปที่ดิสก์รอไฟล์แตกสำเร็จ จากนั้นก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ แล้วก็ทำการเปิด face detect p c dot exe นะครับ เมื่อเปิดแล้ว ให้ทำการเช็คว่า Room ไอ ดี ของห้องที่เราจะใช้นี่คืออะไร ในห้องนี้คือ Room ไอ ดี ห้าสิบเก้า ผมใช้นะครับ ก็ทำการพิมพ์ Room ไอ ดี ไป ก่อนอื่นผมจะทดลองโดยการใช้กล้องของ Built-in Camera ครับ เมื่อพิมพ์ ไอ ดี เข้าไป ตรง ไอ พี Camera ก็ไม่ต้องกรอกนะครับ นั้นก็กดเปิดกล้อง รอให้กล้องเปิดนะครับ เมื่อกล้องเปิดแล้วกล้องทางซ้ายจะเป็นไลฟ์ตลอดเวลา ส่วนกล้องทางขวานี้ จะทำการเช็คใบหน้า เมื่อเช็คเจอก็จะทางขึ้นทางซ้ายมือ ขึ้นว่าห้อง Demo พี ซี นะ มีสมาชิก มาเช็คแล้วสถานะเป็นยังไง ในส่วนของการเชื่อมต่อด้วย ไอ พี Camera นะครับ ก่อนอื่นแล้วก็ พิมพ์ Room ไอ ดี ของห้องเข้าไป จากนั้นก็พิมพ์ คำสั่งให้เชื่อมต่อกล้อง อาร์ ที เอส พี one slash slash ตามด้วย หมายเลข ไอ พี ของกล้องนะครับ ตามด้วยพอร์ต ตามด้วย คำสั่ง เอส ดี พี จากนั้นก็กดเปิดกล้อง รอให้โปรแกรมเชื่อมต่อกล้อง นี่นะครับ ตอนนี้กล้องก็เชื่อมกับ ไอ พี Camera แล้ว เราจะลองเช็คใบหน้าดูนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ กล้องของเราค่อนข้างจะ จับได้ดีนะครับ ก็จะขึ้นแล้วว่าจับได้ เคยเช็คไปแล้วก็จะขึ้นว่า ตามเวลาที่เคยเช็ค ตอนแรกสุดครับ ก็คง เรียบร้อยครับ
ในส่วนของการทดสอบความแม่นยำในการตรวจจับใบหน้านะครับ ผลการทดสอบความแม่นยำ จากการทดสอบโดยการ train โมเดลใบหน้า ห้าสิบ คน โดยใช้ใบหน้าคนละ ห้า รูป และทำการตรวจจับใบหน้าตลอดระยะเวลา ห้า นาที พบว่าเกิดความผิดพลาดดังนี้ โดยคิดเป็นการจดจำใบหน้า หนึ่ง วินาที เท่ากับการตรวจสอบและยืนยัน สอง ครั้ง ทั้งหมดคนละ ห้า นาที ทั้งหมด ห้าสิบ คน รวมทั้งหมดทั้งสิ้น สามหมื่น ครั้งที่ทำการตรวจสอบและยืนยันตัวบุคคล ในส่วนของการจดจำใบหน้านะครับ หน้าตรง ในส่วนของ True Positive เราได้ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ครั้ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าจุดแปดสี่ ในส่วนของ False Positive นะครับ หน้าตรงได้ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สี่จุดหนึ่งหก ในส่วนของ False Negative เราได้หน้าตรง เจ็ดร้อยยี่สิบสาม ครั้ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สองจุดสี่หนึ่ง นะครับ สรุปก็คือหน้าตรงมีความแม่นยำ เก้าสิบห้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ และมีค่า False Positive Rate สี่จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ และมีค่า False Negative Rate สองจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สรุปผลการทดลองระบบเกิดข้อผิดพลาดทั้งหมด ห้าสิบ คน รวม สามหมื่น ครั้ง คิดเป็น สี่จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ เกิดความถูกต้องในการตรวจสอบและยืนยันตัวตนบุคคลด้วยใบหน้า คิดเป็น เก้าสิบห้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ สรุปสถานที่จัดเก็บภาพผู้ใช้งานที่ลงทะเบียน เมื่อผู้ใช้งานกดยืนยันการสมัครสมาชิก ระบบจะส่งรูปของผู้ใช้งานที่ทำการลงทะเบียนอัพขึ้นสู่เซิร์ฟเวอร์ สรุปในส่วนของขั้นตอนการนำรูปไป train นะครับ เมื่อมีรูปภาพถูกอัพขึ้นสู่เซิร์ฟเวอร์ จากนั้นระบบจะทำการ train ใบหน้าโดยอัตโนมัติด้วยวิธีการ run service ที่ background ในส่วนของการใช้งาน ตัวระบบของเราสามารถใช้งานได้จริงโดยการพิมพ์ ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์เรา และทำการสมัครสมาชิก จากนั้นก็ทำการติดตั้งส่วนระบบจดจำใบหน้าในตัวเครื่องที่จะใช้งานครับ ในส่วนของข้อควรระวังนะครับ ควรติดตั้งกล้องในบริเวณที่มีแสงสว่างเพียงพอ และรูปที่ทำการอัปโหลด ตอนสมัครสมาชิกควรเห็นใบหน้าที่ชัดเจนและมีความสว่างเพียงพอครับ ในส่วนของการพัฒนาในอนาคตนะครับ จะมีการพัฒนาในระบบส่วนตรวจจับใบหน้า โดยให้สามารถตรวจจับใบหน้าจากกล้องวงจรปิดได้หลายตัวพร้อมกัน เพื่อให้สามารถตรวจสอบและยืนยันตัวบุคคลได้มากยิ่งขึ้น พัฒนาส่วนของตรวจจับและจดจำใบหน้า ให้สามารถจับรูปเอียงข้างได้ พัฒนาส่วนระบบจดจำใบหน้าให้มีความแม่นยำเพิ่มมากยิ่งขึ้น พัฒนาระบบแสดงผลให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และพัฒนาระบบโดยรวมให้มีประสิทธิภาพและความสะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้น ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ